สวัสดีครับวันนี้วันที่สี่พฤศจิกายนสองห้าหกห้านะครับ วันนี้เราก็จะพามา รู้จักกับตัวโฟมนะครับคือหรือว่าฟองน้ำด้านในล้อนะครับอันนี้เป็น ของยี่ห้อ Crawler Innovation นะครับของอเมริกานะบริษัทนี้ก็ทำตัว โฟมเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ อันนี้สำหรับล้อ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ความสูงอันนี้เขาก็บอกว่าสำหรับ ล้อความสูงขนาด สามจุดสี่ห้า ถึง สามจุดแปดห้า นะครับก็คือประมาณ แปดสิบเจ็ด เซนถึง เก้าสิบเจ็ด เซนนะครับ ก็เป็นล้อขนาดเล็กนะครับอันนี้ความกว้างของมันก็คือ สามสิบสี่ มิลนะครับ สามสิบสี่ มิล ก็อันนี้เป็นเขาเรียกมีเป็นโฟมชั้นเดียวนะครับเป็นโฟมชั้นเดียวที่มีความแน่นนะครับเขาก็แนะนำว่าให้ใช้กับรถที่มีน้ำหนักแปดปอนด์ขึ้นไปนะครับประมาณแปดปอนด์ก็ประมาณ สามจุดหกสอง นะครับ หนึ่งปอนด์เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุด สี่ห้าสาม นะครับ ศูนย์จุดสี่ห้าสาม กิโลนะครับก็คูณเข้าไปก็อันนี้มันเหมาะสำหรับรถที่มีน้ำหนักเยอะนะครับตัวโฟมที่ ที่เป็นชั้นเดียวนะอันนี้ก็เป็นโฟมที่กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัว Crawler Innovation เนี่ยก็เขาก็มันมีเว็บไซต์นะครับดูเข้าไปดูได้นะครับ ก็เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท crawler innovation ดอท คอม นะครับเขาก็แนะนำว่า ในการเล่นเนี่ยเขาเขาจะแนะนำว่าหนึ่งก็คือ เคล็ดและเคล็ดของเขาก็คือเขา ล้อหลังเนี่ยเขาบอกว่าควรจะเป็นล้อที่สมมติถ้าเกิดรถมีน้ำหนักเกิน สามจุดหก กิโลเนี่ยนะครับเนี่ยก็เขาบอกว่าล้อหลังเนี่ยควรจะเป็น โฟมที่เป็นฟองน้ำที่เป็นแบบชั้นเดียวหรือว่ามีความแน่นนะครับ แล้วก็ล้อหน้าควรจะเป็น ฟองน้ำที่มีสองชั้นก็คือด้านในด้านในก็จะเป็นโฟมแข็งและด้านนอกก็จะเป็นฟองน้ำที่แบบเป็นนิ่มๆนะครับเขาบอกว่าเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันเอาไว้สำหรับการจิก แล้วก็การเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับสำหรับตัว ฟองน้ำที่เป็นแข็งๆด้านหลังเนี่ยเขาบอกแนะนำให้ไว้ข้างหลังคู่หนึ่งเพราะว่าเวลาเราขึ้นเวลาเราวิ่งมาปุ๊บแล้วเราขึ้นขึ้นทางชันเนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันจะกดอยู่ที่ล้อหลังนะครับถ้าเกิดว่าข้างหลังมันเป็นฟองน้ำที่นิ่มๆเนี่ยมันก็อาจจะยวบได้นะครับแล้วเพราะเขาก็เลยแนะนำว่าด้านหลังเนี่ยควรจะเป็นฟองน้ำที่มีความแน่นนะครับมีความแน่นอันนี้ก็ใช้ได้กับทุก ทุกทุกน้ำหนักรถนะก็คือมันเป็นทริคของเขานะครับ ที่เขาเอามาแชร์ไว้ให้ในเว็บนะครับ ก็หลักๆก็คือสรุปว่ารถที่มีน้ำหนักเยอะหรือน้อยก็แล้วแต่เนี่ยล้อหลังเนี่ยโฟมไอฟองน้ำที่อยู่ด้านหลังเนี่ยควรจะแน่นกว่าด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเอาไว้จิกแล้วเพื่อที่จะหมุนไปข้างหน้านะครับ ด้านหลังก็เอาไว้รับน้ำรับน้ำหนักเวลารถที่ขึ้นทางชันนะครับอ่าเขาก็แนะนำไว้ให้ ในนี้ก็หนึ่งห่อเนี่ยก็จะมีสอง สองอ่าสองวงนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับสติกเกอร์ ก็ลักษณะตัว โลโก้อะไรนี่ก็เป็นลักษณะเป็นเม็กซิกันเลยนะครับ แต่ว่ามันอยู่ใน ยู เอส เอ นะครับ ก็คู่ละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วันนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับสำหรับท่านที่มีรถน้ำหนักเยอะเนี่ย ก็ เลือกไปใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าเหมาะสมกับรถที่มีน้ำหนักเยอะๆนะครับ มันจะมันจะได้แบบว่าไม่ไม่แบนก็คือตัวเนี้ยตัวความความแข็งของโฟมเนี่ย มันจะช่วยให้ไม่ให้แบบว่าเวลาเลี้ยวเนี่ยแล้วยางมันพับนะยางมันพับหรือว่ายางมันโดนบีบหรือว่ามีน้ำรถน้ำหนักเยอะๆเนี่ยเวลาเอียงปุ๊บเนี่ยมันก็แก้มยางเนี่ยมันจะพับนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นโฟมแบบเนี้ย มันก็จะรักษาแก้มยางไม่ให้มันพับรถมันรถมันก็รถมันก็จะไม่ยวบง่ายนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็สั้นๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามชมช่องทางของเรานะครับ ก็ของเรามี สี่ ช่องทางในการติดตามมี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์นะครับ วิดีโอนี้เราก็จะไปแปะไว้ในเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็พยายามจะ รีวิวในสินค้าเกือบทุกอันนะฮะเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยครับ สี่ ช่องทางก็คือชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอช ดี Alien นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ ผมเอนะครับ สวัสดีครับ